สวัสดีครับ ช่างเปรมจากร้าน Smile IT Service นะครับ วันนี้ผมมีเครื่องเป็น iPad Air 4 นะครับ เป็น Gen ที่ 4 นะครับ โมเดลเป็น A2072 นะครับ เครื่องนี้เนี่ยลูกค้าส่งเข้ามาในการเครื่องเปิดไม่ติดนะครับ ก็ได้ทำการแกะเช็คเครื่องเบื้องต้นนะครับ พบว่าในส่วนของเมนบอร์ดนะครับ เกิดการช็อตอยู่นะครับ ผมก็เลยทำการไล่ระบบไฟนะครับ ก็คืออันนี้คือหน้าตาของตัว board view นะครับ หรือตัวบอก component ต่างๆ ของตัวเมนบอร์ดนะครับ ลองเช็คดูนะครับ ชุดแรกเลยนะครับ ตัวไฟ PVCC main นะครับลายนี้ช็อตอยู่นะครับ ผมก็
ได้
หาตัวช็อตนะครับ โดยการ ใช้ ต่อไฟตรงนะครับ จาก DC Power เข้าที่ตัวขั้วแบตเตอรี่นะครับ ก็ จะมี จ่ายไป 4 โวลต์นะครับ เครื่องตัดลงมา 2 โวลต์นะครับ แล้วก็กินเต็มที่ 5 แอมป์เลยนะครับ ก็ช็อตที่ลายไฟ main นะครับผมก็ตัวนี้ทำการแก้ไขในส่วนของลาย
ครับผม
PVCC main ไปเรียบร้อยนะครับ เครื่องตอนนี้ก็เปิดติดใช้งานได้เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของระบบการชาร์จนะครับ เดี๋ยวจะ test ให้ดูนะครับ
ต้องการโปรแกรมอะไรบ้างครับ ต้องการโปรแกรมอะไรบ้างครับเดี๋ยวลงให้
ในส่วนของการชาร์จนะครับ ก็ทำงานปกตินะครับ ผมก็เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้จบงานสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่มีเครื่องนะครับ
คือจริงๆแล้วมันต้องคิดอะครับมันต้องมีค่าใช้จ่าย
iPad เปิดไม่ติดนะครับหรือต้องการจะเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนแบตเปลี่ยนจอเนี่ยก็
แต่ว่าเดี๋ยวลองดูถ้าทำหลายๆอย่างอาจจะแบบ
ส่งให้ร้าน Smile IT Service ดูแลให้ได้นะครับ
ลงให้ฟรีก็ได้ครับ
แล้วก็กระจายไปขอฝากร้านด้วยนะครับ ตอนนี้ร้านมี 10 สาขาแล้ว ลูกค้าอยู่ใกล้สาขาไหนสามารถเข้าใช้บริการได้ทุกสาขาเลยนะครับสำหรับวันนี้ช่างเปรมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ
ได้ได้ครับเดี๋ยว